ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มารีวิวค่าพลังนะครับผมฟีเจอร์เขียวทีมชาติของอาทิตย์นี้นะฮะฟีเจอร์ Player of the Week นะครับโอเคเริ่มจากล่างสุดก่อนแล้วกันนะครับผมก็จะเป็นอ่าเทรเซเก้นะฮะ เทรเซเก้ คนนี้ แอล เอ็ม เอฟ นะนะครับผม แอล เอ็ม เอฟ แล้วก็กดไม่ไปด้วยนะ รอสักแป๊บละกัน นะครับผม ทำไมกดไม่ไปโอเคมาแล้ว แอล เอ็ม เอฟ เก้าสิบเอ็ด boost ได้ เก้าสิบสี่ อืมอุ้ย speed ว่ะมีทีเด็ดนะ นักเกมรุกเจ็ดสี่ ball control แปดสี่เลี้ยงบอลเก้าสิบเล่นบอลกับตัวแปดสามสองสั้นเจ็ดสามเปิดบอลแปดสิบจบสกอร์เจ็ดเก้าความโค้งเจ็ดเจ็ดอืม ไม่แย่นะ ไม่แย่นะ speed เก้าสี่ speed ต้นเก้าห้าโอ้โห อันนี้คือ boost เลยนะ นะฮะพลังการยิงเจ็ดสิบหกกระโดดเจ็ดสี่ balance เจ็ดหกแล้วก็ stamina เจ็ดเก้านะครับผมโอ้โหได้การอยู่นะเอาเรื่องนะครับผมเทรเซเก้นะโอเค คนนี้ก็น่าเล่น คนนี้ก็น่าเล่น นะฮะแล้วก็จะมีเอ่อ ดีบูสนะครับผมนะดีบูสเดนิสดีบูส เป็นผู้รักษาประตูนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ boost ได้เก้าสี่เหมือนกันนะครับผมเก้าสี่หุย goalkeeping เก้าสิบเลยว่ะ goalkeeping เก้าสิบ จับบอลแปดสี่ปัดบอลแปดห้า ปฏิกิริยาเก้าสิบเอ็ดแล้วก็ยืนตำแหน่งแปดสี่มีกระโดดเจ็ดเก้าเฮ้ยดีนะ แล้ว goalkeeping เก้าสิบเลยนะถือว่าเยอะนะ นะครับผมโอเค ทีมชาติมันก็ จะเจียมๆหน่อยแต่พื้นหลังเนี่ย มันไม่เหมือนทีมชาติบอลโลกนะบอลโลก พื้นหลังมันจะอารมณ์แบบสวยกว่านะ นะครับผมโอเคแล้วก็จะมีเอ่อมาเยอร์นะครับผม นะโลโรมาเยอร์ กลางรุกของโครเอเชียนะ boost ได้เก้าห้ากลางรุกเก้าห้าเกมรุกเจ็ดสิบเจ็ด ball control เก้าสิบเลี้ยงบอลแปดสี่และบอลกับตัวแปดเจ็ดส่งสั้นเก้าสิบเอ็ดเปิดบอลแปดห้าจบสกอร์เจ็ดเก้า เริ่มเตะแปดสิบเอ็ดความโค้งแปดหกอืมจ่ายบอลเทียบๆอยู่นะ นะครองบอลจ่ายบอลโอเคอยู่นะ speed เจ็ดเจ็ด speed ต้นแปดสิบพลังการยิงเจ็ดแปดแข็งแกร่งเจ็ดสิบ balance เจ็ดเก้าแล้วก็ stamina แปดสิบนะครับผมโอเค ไปให้ไวนะครับผม ไปให้ไวนะ มาเตโอดาเมียนนะครับผม มาเตโอดาเมียนเบคขวา boost ได้ปุ๊บอิตาลีนะได้ stamina ว่ะนะครับผมได้ stamina เกมรุกเจ็ดสอง ball control เจ็ดเก้าเลี้ยงบอลเจ็ดห้าเล่นบอลกับตัวเจ็ดหกนะฮะสองสั้นแปดสิบเอ็ดเปิดบอลแปดสอง แล้วก็จะมีเอ่ เกมรับ แปดสิบสี่ Engagement แปดสิบเก้า Tackling แปดสิบเจ็ด Aggression แปดสิบสอง Speed แปดสิบสี่ Speed ต้น แปดสิบ พลังการยิง เจ็ดสิบสาม กระโดด แปดสิบสอง แข็งแกร่ง เจ็ดสิบเก้า แล้วก็ Stamina อ่า เก้าสิบสาม มี balance เจ็ดสิบแปด นะเด่นก็น่าจะเป็น stamina เยอะ น่าจะได้ stamina ที่ค่อนข้างเยอะ นะครับผม ดาเมียน โอเค โอเค เก้าสิบห้า นะ รวม boost นะครับผม โฟฟาน่านะครับผม ยูซุฟ โฟฟาน่า ไม่อ่านยากเหลือเกิน โฟฟาน่านะครับผม โอเค เก้าสิบสาม boost ได้ เก้าสิบหก นะครับผม เก้าสิบหก ก็ ส่งสั้นว่ะ เกมรุก เจ็ดสิบเจ็ด ball control แปดสิบหก เลี้ยงบอล แปดสิบสาม และบอลกับตัว แปดสิบเอ็ด ส่งสั้น เก้าสิบ เปิดบอล แปดสิบหก ลูกโหม่ง เจ็ดสิบสี่ ความโค้ง เจ็ดสิบ เกมรับ เจ็ดสิบเก้า engagement เจ็ดสิบเจ็ด tackling แปดสิบสาม aggression แปดสิบ speed เจ็ดสิบเจ็ด speed ต้น เจ็ดสิบแปด พลังการยิง เจ็ดสิบเก้า กระโดด เจ็ดสิบสี่ แข็งแกร่ง แปดสิบสาม balance เจ็ดสิบแปด แล้วก็ stamina แปดสิบแปด นะครับผม รู้สึก อืม มันก็ได้ครองบอลนะ เอ้ย มัน มันได้จ่ายบอลนะ ก็ถือว่าโอเคนะ นะครับผม โฟฟาน่า โอเค โอเค นะครับผม แล้วก็จะมีเอ่อ มาเอล นะครับผม โจอาคิม มาเอล นะฮะ อ่า เก้าสิบสาม ไปขวา boost ได้ เก้าสิบหก ได้ stamina ได้ความเร็วนะ เกมรุก เจ็ดสิบสี่ ball control เจ็ดสิบแปด เลี้ยงบอล แปดสิบเอ็ด และบอลกับตัว เจ็ดสิบหก ส่งสั้น เจ็ดสิบเจ็ด เปิดบอล แปดสิบเอ็ด ความโค้ง เจ็ดสิบ นะฮะ แล้วก็จะมีเอ่อเกมรับ เจ็ดสิบเก้า Engagement แปดสิบห้า Tackling เจ็ดสิบหก Aggression แปดสิบ Speed เก้าสิบเอ็ด Speed ต้น แปดสิบเก้า พลังการยิง เจ็ดสิบห้า กระโดด เจ็ดสิบหก แข็งแกร่ง เจ็ดสิบเก้า balance เจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็ อ่า stamina เก้าสิบสี่ นะครับผมก็ถือว่าครบเครื่องนะ เกมรุกเกมรับได้หมด มีความเร็วมี stamina ที่เยอะ นะครับผม โอเค โอเค เดอะฟรายนะครับผม สเตฟาน เดอะฟราย กองหลังของเนเธอร์แลนด์นะครับผม โอเค ตัวตันได้ เก้าสิบห้า อุ้ย เกมรับแม่ง ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ นะฮะ เกมรับ เก้าสิบหก Engagement เก้าสิบ Tackling เก้าสิบสี่ Aggression แปดสิบหก นะ มีลูกโหม่งแปดสิบเอ็ด อ่า กระโดด แปดสิบสอง แข็งแกร่ง แปดสิบเก้า นะ โอเคอยู่นะ เกมรับ นะครับผม มา คนต่อไป แถวบนกันแล้ว ลูกากู นะครับผม โอ้โห จบสกอร์ อืม แข็งแกร่ง โอ้โห ยังคงเหมือนเดิมนะครับผม เกมรุก แปดสิบเจ็ด ball control เจ็ดสิบสาม เลี้ยงบอล เจ็ดสิบหก และบอลกับตัว เจ็ดสิบสี่ จบสกอร์ เก้าสิบสอง ลูกโหม่ง แปดสิบสาม ลูกความโค้ง เจ็ดสิบห้า นะครับผม speed แปดสิบหก speed ต้น เจ็ดสิบเจ็ด พลังงานยิง เก้าสิบเอ็ด เลยนะแข็งแกร่ง เก้าสิบเจ็ด โอ้โห เชี่ยดุชิบหาย นะแข็งแกร่งเก้าเจ็ด ถ้าได้ครองบอลผมว่าน่าจะแบบ คือเอาไม่ลงอ่ะเอาจริงนะ แข็งแกร่งเก้าเจ็ด นะฮะดาวินนูนเยสนะครับผมเก้าสี่ boost ได้เก้าเจ็ด นะก็มาทาง มาทางไหนอะความเร็วเหรอ อืมหาช่องแปดหก ball control เจ็ดหกเลี้ยงบอลเจ็ดเจ็ดและบอลกับตัวเจ็ดสิบเอ็ด จับสกอร์แปดเก้าลูกโหม่งแปดสิบเอ็ดความโค้งเจ็ดสาม Engagement แปดสี่ Aggression แปดสี่ speed เก้าสิบ speed ต้นเก้าสามพลังการยิงแปดเจ็ดกระโดดเจ็ดห้าแข็งแกร่ง แปดห้า stamina แปดแปดนะครับผมดาวินนุนเยสก็ความเร็วยิงคมนะครับผมโหม่งก็ได้นะ นะดาวินนุนเยสโอเค เฟรานตอเรสนะครับผมเก้าสี่ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ บูได้เก้าเจ็ดนะครับผม คนนี้เลี้ยงบอลนะเกมรุกแปดห้า ball control แปดสองเลี้ยงบอลเก้าสิบและบอลกับตัวแปดสามนะส่งสั้นเจ็ดหก เปิดบอลแปดสามจบสกอร์แปดสามความโค้งเจ็ดเจ็ด speed เก้าสิบ speed ต้นเก้าสามนะครับผมพลังงานยิงแปดสอง balance แปดสองแล้วก็ stamina แปดสิบเอ็ดนะฮะสเปน สุดท้ายนะครับผมหลุยดีอาร์ตคนนี้บอกเลยว่าจิ๊ดจ๊าดโอ้โห นะเกมรุกเจ็ดแปด ball control แปดแปดเลี้ยงบอลเก้าสามและบอลกับตัวแปดเจ็ดส่งสั้นเจ็ดสองเปิดบอลเจ็ดห้าจบสกอร์แปดสอง ลูกโมงเฮ้ยโมงก็ได้ว่ะโมงแปดหก นะฮะความโค้งเจ็ดสี่ speed เก้าเจ็ด speed ต้นเก้าเก้าเลยนะ speed ต้นเก้าเก้าเลยนะนะพลังงานยิงแปดสิบเอ็ดกระโดดแปดหกแข็งแกร่งเจ็ดสิบเอ็ด balance แปดสิบเอ็ดไอ้ balance แปดสิบ stamina แปดห้านะครับผม โห speed ต้นเก้าเก้าเลยนะ และแม่ง ครบเครื่องนะผมว่าหลุยส์ดิอาร์ตครบเครื่องนะขาดแค่ฟรีคิกเองผมว่าโอเคเลยนะครบเครื่องครบเครื่องยิงได้จับสกอร์จ่ายบอลผมว่าโอเคเลยว่ะ ค่อนข้างครบเครื่อง นะครับผมหลุยส์ดิอาร์ตเวอร์ชันนี้นะฮะโอเคประมาณนี้ละกันนะสำหรับรีวิวค่าพลังนะครับผมฟีเจอร์เขียวนะของทีมชาติอาทิตย์นี้นะก็จะเป็นแถวบนแหละน่าเล่นสุดนะครับผมแถวบนแหละ นะฮะเต็มที่ก็เก้าห้าว่ะ ไม่มีเก้าเจ็ด เก้าแปดแล้วเฮ้ยเก้าแปดมีเหรอไม่ไม่น่ามีนะฟีเจอร์เก้าแปดหรือว่ามี อืมเหมือนจะเหมือนจะไม่มีนะ นะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.